วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดปากแซงเด้อทุกคนจ้ะ
จะนำผู้ขาขึ้นไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับ
วัดปากแซง
พี่น้องครับเมื่อบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก
ลงไปข้างล่างปลาหลายหลาย
มันบ่แตกกันได้คือจังน้ำคา อุปมาคือผีเขาเฮากินเฮาก็อิ่ม
ฟังคนก็เป็นสปป. ลาว ปากตะพาน
มันบ่ไปอิ่มท้องเขาบุญสู้บ่กินพอแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้ะก็มาไหว้พระ
ขออนุโมทนาสาธุนำพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกันปิดทองฝังแพองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อโดยทางวัดพระโตบ้านปากแซงได้กำหนดมื้อบูรณะ
เฮ็ดซิปให้แม่แน่นี่
แก้วน้ำเอาวางไว้นอกก่อนก็ได้
หยิบอะไรนะ
จ้ะจ้ะเฮ็ดซิปให้แม่แน่ ปิดไว้ เอากระโหดติละนั่นเอาลงดีๆก่อน ตกลงหันเนาะ
ลืมนักกันความตามคนอันนี้ คนเหลือเมื่อเลยนะ
ใส่เลยอ้ายเด้
มันคนนี้เข้ามาคือบ่อยนี้มาได้มันบ่มาหาอีพอก่อน ก่อน
เอิ้นอ้ายติล่ะมาไหว้พระค่ะ
หนูหมด
ฮ้าว
ได้มาสร้างต่อแนวทางไว้เที่ยวไป
มาไหว้พระ
แม่นผู้ใดได้เฮ็ดไว้เป็นบุญล้นกว่าผู้
วางไว้นี่ก็ได้น้ำนี่นี่ตั้งไว้นี่นี่ออกมาจังเอานี่ ตั้งไว้น้ำกันกับแม่นี่ เอา แซมบอกเขาไปนำบ่ เอา รอก็รอแล้ว กราบแล้วเอาเขาไปไหว้ ไปว่างไว้ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดพระปากแซงเด้อทุกคนทำบุญ ไหว้พระนำกัน